ชาวเน็ตแห่เม้นหลังไฮโซเซนต์โพสต์ชื่อจริงของน้องมารินลงไอจี จะไม่ให้คนเป็นพ่อแม่หลงได้ยังไงสำหรับน้องมาริน ลูกสาวคนแรกของนางเอกสาวมิวนิษฐากับสามีไฮโซหนุ่มเซนต์ธราภุชก็ความน่ารักของลูกสาวที่มีมากขึ้นตามวัย โดยล่าสุดในอินสตาแกรมของพ่อเซนต์ได้โพสต์ภาพครอบครัว หลังจากที่พากันลงมาวิ่งที่สวนในตอนเย็น พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า เด็กหญิงธิรารินได้ลงไปเดินสวนครั้งแรกซึ่งแฟนคลับหลายคนต่างฮือฮากับชื่อจริงของน้องมาริน พร้อมทั้งเข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเด็กหญิงธิรารินวิ่งเยอะ เหนื่อย เลยต้องดื่มน้ำเพิ่มเยอะๆ เอ็นดู หลงมาก ชื่อเพราะทั้งชื่อเล่น ชื่อจริงเลยค่ะ น่ารักมาก อยากเจอที่สุดเลยค่ะ
อืม แวะเติมพลัง
และเติมพลัง
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ